สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตัวประกอบชื่อเทียนครับ ในครั้งนี้เราไม่ได้มาแนะนำหนังสือเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา เป็นรายการใหม่ของช่องที่มีชื่อว่าบันทึกการเล่นเกมครับ โดยเกมที่ผมเล่นนั้นคือเกม PUBG MOBILE และเป็นบันทึกการเล่นในอดีตครับ ต้องขออภัยด้วยที่อาจจะไม่เป็นปัจจุบันกันสักเท่าไหร่ เอาล่ะ มาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่า เกริ่นนำกันก่อนนะครับว่าในการเล่นครั้งนี้นั้น เป็นหนึ่งในครั้งที่ดีที่สุดตลอดการเล่นที่ผ่านมา จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างนั้นเชิญรับชมกันได้เลยครับ โดยเริ่มแรกนั้น ผมเลือกที่จะลงตรงใจกลางแมป ส่วนเหตุผลนั้นง่ายมาก เพราะมันอยู่ใจกลางแมปไงครับ กว่าวงจะบีบเข้ามาก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ก็นะ มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ตอนที่ผมโดดลงมา ผมเห็นอาคารขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า ผมจึงรีบเข้าไปเพื่อหาเก็บทรัพยากร เป็นเรื่องโชคดีที่ผมได้ปืนลูกซองมากระบอกหนึ่ง แต่ในจังหวะนั้นเอง ผมได้ยินเสียงฝีเท้า ผมจึงหันกลับไปมอง ผู้เล่นคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในโกดัง ผมจึงยิงไป2นัด เป็นการเก็บแต้มคนแรกไปได้ ในระหว่างที่กำลังจะออกจากโกดัง ผมก็ได้ยินเสียงปืนจากทางด้านซ้าย ผมจึงรีบกระโดดเข้าไปหลบในบ้าน พร้อมกับเก็บทรัพยากรที่ชั้นหนึ่ง ก่อนจะขึ้นไปหลบที่ชั้น2ของบ้าน โดยตอนนั้นผมไม่ทันสังเกตเห็นผู้เล่นคนหนึ่งที่กำลังโดดไปมาระหว่างบ้านสองหลังตรงหน้าผม เพราะผมได้ยินเสียงฝีเท้าเข้าเสียก่อน ผมจึงรีบหมอบลง แล้วดักรอเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นให้ขึ้นมาบนบันได แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ขึ้นมา ผมจึงไล่เก็บของที่อยู่บนพื้นระหว่างรอ เมื่อผมได้ยินเสียงปืนจากทางด้านขวามือ ผมก็พยายามหาต้นกำเนิดของเสียง จนในที่สุดผมก็เจอผู้เล่นคนหนึ่งที่ผมมองพลาดไปก่อนหน้านี้ ผมจึงรีบลุกขึ้นเล็งไปทางเขา จึงกลายเป็นการเก็บแต้มสังหารครั้งที่2ของผม หลังจากจัดการเขาได้ผมรีบหมอบลงก่อน เพราะผมทราบดีว่าคนที่ผมสังหารไปนั้นไม่ใช่เจ้าของเสียงฝีเท้าที่ผมได้ยินก่อนหน้านี้ อย่างแน่นอน เพราะก่อนที่ผมจะยิงปืน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของผมดังขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ หลังจากผมรออยู่ครู่หนึ่ง เขาก็โผล่ขึ้นมาตรงบันได ตรงที่ผมดักรอเขาอยู่ แต่เป็นเพราะมือเจ้ากรรมมาดันไวไปหน่อย บวกกับปืนที่ส่ายทำให้ผมไม่สามารถสังหารเขาได้ในทันที แต่เป็นโชคดีของผมที่เขายิงไม่แม่น ทำให้ผมมีเวลาในการหยิบอาวุธสำรองขึ้นมา สาดกระสุนใส่เขาในทันที ผลที่ได้คือทำให้ผมสามารถเก็บแต้มสังหารครั้งที่3ไปได้ แต่ยังไม่ทันทำอะไร เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผมจึงดักรอ แล้วก็ปรากฏเป็นภาพที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ แต้มสังหารครั้งที่ 4 ถูกเก็บได้อย่างง่ายดาย ผมตัดสินใจจะอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง เนื่องจากบริเวณที่ผมอยู่นั้นเป็นบริเวณขอบวงกลมพอดี ผู้เล่นจากนอกวงกลมจะต้องมาแวะเวียนที่นี่เป็นแน่ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในระหว่างที่ผมกำลังช้อปปิ้งอยู่นั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต้มสังหารครั้งที่ 5 จึงได้ปรากฏต่อหน้าผม ก่อนตามมาด้วยครั้งที่ 6 และครั้งที่ 7 แต่ในครั้งที่ 7 นั้นจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะเนื่องจากเขาเคลื่อนที่เร็วมาก ทำให้ผมยิงเขาไม่ทัน แต่ดูเหมือนโชคจะยังเข้าข้างผม เขายิงไม่โดนผม ผมจึงควักอาวุธสำรองขึ้นมาแล้วสาดกระสุนใส่เขาในทันที ต่อมาในขณะที่ผมกำลังช้อปปิ้ง เสียงฝีเท้าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในครั้งนี้มันกระทันหันมาก ผมไม่มีเวลาหมอบลงหรือซ่อนตัว หลังจากที่ผมถอยไปที่ขอบประตูแล้ว เขาก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่โชคดีเขายิงไม่โดนผมเหมือนเดิม ผมก็สาดกระสุนใส่เขาไปเต็มๆ เก็บแต้มสังหารครั้งที่ 8 ไปได้อย่างง่ายๆ แล้วสถานการณ์ก็วนกลับมาที่เดิม ในขณะที่ผมกำลังจัดของอยู่ โซนปล่อยระเบิดแบบสุ่มก็ปรากฏขึ้นที่บริเวณรอบๆตัวผม พร้อมๆกับเสียงฝีเท้าปริศนาที่ดังมาพร้อมกับเสียงระเบิด ผมไม่รอช้า รีบกลับไปที่มุมของผม ชักอาวุธขึ้นมา ดักรอเขาอย่างเช่นเคย ใช้เวลาอยู่นานนะครับกว่าเขาจะยอมขึ้นมา เขาคงเดินวนเวียนอยู่บริเวณชั้นหนึ่งเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน โดยไม่ทราบไปว่าผมดักรอเขาอยู่ จึงกลายเป็นแต้มสังหารครั้งที่ 9 ของผมไป ในตอนนี้วงเริ่มบีบเข้ามาแล้ว ผมทราบดีว่าผมคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ ผมจึงเริ่มออกวิ่ง เมื่อวิ่งมาได้พักหนึ่งผมก็เข้าไปหลบในโกดังหลังหนึ่ง ประจวบเหมาะกับที่พื้นที่สุ่มทิ้งระเบิดก็ปรากฏขึ้นมาพอดี หลังจากเดินวนเวียนอยู่ในบ้านอยู่พักหนึ่งผมก็เห็นผู้เล่นปรากฏตัวอยู่นอกบ้าน เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ระเบิดแบบสุ่มระเบิดขึ้นที่ข้างตัวผมพอดีทำให้ผมไม่ได้ยินอะไรเลย แต่นั่นก็ไม่อาจขัดขวางการสังหารครั้งที่ 10 ของผมได้ ผมทราบดีว่าคงจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ผมจึงรีบวิ่งออกจากบ้าน โดยลืมคิดไปว่าทำไมคนที่อยู่นอกบ้านนั้นถึงได้ยิงปืนออกไปอีกทางนึง จนปรากฏเป็นภาพแบบนี้ ผมรีบหมอบลงกับพื้น ในตอนแรกผมไม่เห็นเขาจนกระทั่งไปเห็นเขาในภายหลัง แต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อผมยิงเขาจนหมดแม็ก ปรากฏว่ามีผู้เล่นอีกคนหนึ่ง ยืนซ้อนกันอยู่ด้านหลังในแนวที่ผมยิงออกไป ทำให้ผมเก็บแต้มการสังหารไป2ครั้งในคราวเดียว วิ่งฝ่าโซนปล่อยระเบิดแบบสุ่ม หลังจากวิ่งออกมาได้สักพักหนึ่งผมก็เจอรถ เลยขับมันไปยังค่ายทหารจุดสุดท้ายที่วงจะบีบเข้ามา แต่ในขณะที่กำลังช้อปปิ้งฆ่าเวลาวงก็บีบเข้าไปอีกด้านหนึ่ง ผมจึงรีบกระโดดขึ้นรถแล้วขับออกไป วนไปมาอยู่บริเวณกลางวงสักพักหนึ่ง จนพบเข้ากับกล่องแดง เมื่อผมกระโดดลงไป ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นการดักซุ่ม แต่สุดท้ายผมก็ได้ทรัพยากรดังภาพที่เห็น พอผมกระโดดขึ้นรถแล้วหวังจะไปหลบในบ้าน ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว บอกตามตรงผมทำตัวไม่ถูกเลย ผมเลยรีบกระโดดขึ้นรถแล้วหวังจะขับออกไป แต่ปรากฏว่ามีผู้เล่นอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ผมจึงต้องรีบเข้าไปหลบในบ้านอีกหลังนึงแทน ท่ามกลางลูกกระสุนปืนที่ปลิวว่อนและบางนัดก็โดนผมด้วย ถึงจะน่าเสียดายที่พลาดโอกาสในการสังหารครั้งนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะในตอนนี้ก็เหลือแค่ผมกับคนที่หลบอยู่ในบ้านเท่านั้น ส่วนช็อตนี้เป็นช็อตที่น่าเสียดายมาก ในขณะที่ผมคิดว่าประตูนั้นมันบังทางผม ผมก็เลยจะยิงมันทิ้ง แต่ปรากฏว่าเขาก็วิ่งสวนขึ้นไปที่ชั้น2พอดี แม้จะน่าเสียดายแต่ผมก็ไม่ประมาท เลยขู่เขาไปด้วยระเบิดลูกนึง ก่อนที่ต่อมาผมจะปาระเบิดควันบังสายตาเขา แล้วย้ายตัวเองไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง พอวงเริ่มบีบเข้ามา ผมจึงตัดสินใจจะบุก เริ่มจากเคลียร์พื้นที่โดยการปาระเบิดทั้งหมดที่มีใส่บ้านหลังนั้น ผมหวังให้เขาออกทางด้านหลังบ้าน แต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอตัวเขา ผมจึงโดดเข้าไปในบ้าน มุ่งตรงไปที่ชั้น2 จุดล่าสุดที่เขาเคยอยู่ แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้อยู่บนนั้น ก่อนจะคิดได้ว่าเขาคงไปหลบอยู่ในห้องเก็บของด้านหลังบ้าน เมื่อผมเข้าไปดูก็เจอจริงๆ กลายเป็นแต้มสังหารครั้งที่ 13 ของผมไปโดยปริยาย การเล่นครั้งนี้จึงจบที่ผมได้ที่ 1 ไปพร้อมๆกับการสังหารมากที่สุด เอาละวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ